สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆของครูอัญชี่ทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้ก็คือเช่นเดิมเลยนะคะ ตามหัวข้อเลย ที่ครูอัญชี่บอกว่า 68 วินาทีนะคะ เปลี่ยนอารมณ์แย่ๆนะคะ ให้ดีขึ้นกับครูอัญชี่นะ วันละนิดนึงก็ยังดีนะคะ วันนี้นะคะขอบอกมีข่าวดีมาบอกเพื่อนๆด้วยนะ วันที่ 29 มกราคมนะคะ ครูอัญชี่ค่ะจะไปสัมมนากับหมอทีม เย้ เป็นสัมมนาแรกของครูอัญชี่ในรอบ 5 ปีเลยนะคะ ที่ไม่ได้เข้าร่วมสัมมนามานานมากแล้วนะคะ แล้วครูอัญชี่นะจะเก็บเกี่ยวความรู้ดีๆจากหมอทีมนะคะ มาฝากเพื่อนๆของครูอัญชี่ในเพจนี้ทุกคนเลย ก่อนอื่นนะ เดี๋ยววันนี้จะชวนเพื่อนๆนะคะ ไปนะคะ ปรับเปลี่ยนอารมณ์นะ วันนี้เราจะมา ฝึกโฟกัสนะคะ อารมณ์ในตอนเช้านะคะทำให้อารมณ์ดีทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่ตื่นเช้าเลยนะ เราไปดูตัวอย่างวิดีโอแล้วก็จินตนาการตามกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคิดว่าเป็นตัวเองนะคะ อยู่ในวิดีโอนี้นะ เหตุการณ์นี้นะคะ เป็นเหตุการณ์ของเราเองเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ จบแล้ว เป็นไงคะ อย่าลืมนะครูอัญชี่มองแบบว่าอินไปด้วยก็คือจินตนาการว่าตัวเองเนี่ยนะคะเป็นเหตุการณ์ในภาพเนี่ยเป็นของเราเองนะคะ ตื่นเช้ามานะมีอารมณ์ที่สดใสนะไป vacation พักผ่อนใช่ไหมคะริมสระนะคะมีทะเลนะคะแล้วก็ไปเล่นโยคะนะคะริมสระน้ำนะว่ายน้ำออกกำลังกายนะคะแล้วก็ทานอาหารเช้าที่ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะมีความสุขทุกวันกับครอบครัวนะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะ create นะสร้างจินตภาพนะคะในหัวของเราได้นะและครูอัญชี่นะคะจะมีข่าวดีมาบอกเรื่อยๆเลยนะเพื่อนๆติดตามเอาไว้นะคะเพจครูอัญชี่เนี่ยนะคะเป็นเพจที่ตั้งใจสร้างเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเพราะเป็นสิ่งที่ครูอัญชี่ชอบและวันนี้ครูอัญชี่ก็ได้ไปฟังไลฟ์หมอทีมและครูอัญชี่เป็นการฟังไลฟ์ครั้งแรกของหมอทีมและครูอัญชี่ปลุกพลังชอบมากตื่นรู้มากและครูอัญชี่ก็ลงเรียนคลาสหมอทีมนะคะใช่ ลงสัมมนาหมอทีมนะคะตื่นเต้นมากเลยรู้สึก ภูมิใจดีใจมีความสุขสุดๆเลยและจะเก็บเกี่ยวตรงนั้นนะคะตอนนี้คือ มีความสุขฟินไปแล้วนึกว่าแบบเข้าสัมมนาเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่ว่าสัมมนาเกิดขึ้นวันที่ 29 นะคะขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับวันนี้นะคะแล้วพรุ่งนี้ครูจะนำเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆใหม่ตรงหน้าเพจนี้แหละค่ะขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ อันนี้